สนับสนุนโดย แกรนด์สปอร์ต
รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงดุจใจ ชัยวานิชสิริ ผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ได้กล่าวถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้จำนวนผู้บริจาคโลหิตลดน้อยลง จึงส่งผลกระทบให้โรงพยาบาลทั่วประเทศขาดแคลนโลหิตสะสม จึงทำให้มีการเลื่อนการผ่าตัดและการรักษาพยาบาลเป็นเวลานานกว่า หก เดือนและส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยที่ต้องใช้โลหิตด่วน และผู้ป่วยที่ต้องใช้โลหิตเป็นประจำ ทางสภากาชาดไทยปลุกพลังซุปเปอร์ฮีโร่บริจาคโลหิต กู้วิกฤตโควิด สิบเก้า รับมอบเสื้อ Limited Edition เป็นที่ระลึกในโครงการ Blood Hero ปี สอง ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติเชิญชวนซุปเปอร์ฮีโร่ที่มีสุขภาพแข็งแรงมาร่วมบริจาคโลหิตเพื่อสำรองโลหิตให้กับทางโรงพยาบาลที่ต้องนัดผ่าตัดผู้ป่วยเพิ่มขึ้น และรับเสื้อยืด Blood Hero ออกแบบโดย Smile House by Greyhound ดีไซเนอร์แบรนด์ชั้นนำของเมืองไทย ตลอดเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือจนกว่าของจะหมด ซึ่งในโครงการนี้ได้พรีเซนเตอร์น้องเทนนิส พาณิชภัค วงศ์พัฒนกิจ ฮีโร่เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกโตเกียว สองพันยี่สิบ และทีมนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทย มาร่วมเป็นตัวแทน เชิญชวนปลุกพลังความเป็นฮีโร่ในตัวคุณ กู้วิกฤตโควิด สิบเก้า นี้ไปด้วยกัน หากท่านที่มีสุขภาพแข็งแรง สนใจร่วมบริจาคโลหิต สามารถบริจาคได้ที่ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ หน่วยรับบริจาคโลหิตประจำที่ โรงพยาบาลสาขาเขตกรุงเทพ หก แห่ง และภาคบริการโลหิตแห่งชาติ สิบสอง แห่ง หรือสอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สอง ห้า หก สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์
ช่วงสุดท้ายของ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับคุณแม่คนสวยคุณหยาดทิพย์ราชปาลกับสมาชิกลูกสาวน้องเมย่านะครับรวมถึงใครที่เป็นแฟนคุณเป้อารักษ์ซีรีส์รักวุ่นวายยายตัวป่วนสนุกมากๆนะครับใครที่เคยดูแล้วคงจะยอมรับวันนี้ทั้งหมดอยู่ใน STARNETWORK ครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กันกับฝ้ายธนวันกับ STARNETWORK เราได้รวบตึงทุกอย่างของโลกบันเทิงที่อยู่ในโลกออนไลน์ ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันในคืนวันอาทิตย์ค่ะ เริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะ มาอัปเดตความน่ารักของน้องเมย่านะคะ ลูกสาวของคุณแม่ป้ายแดงนะคะ อย่างคุณแม่หยาดทิพย์ราชปาลไปดูกันค่ะ ล่าสุดหยาดทิพย์ได้เผยโฉมหน้าลูกสาวสุดน่ารัก น้องเมย่า หรือเด็กหญิงรามาวดีรัศมีรามา ที่คลอดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา และคุณแม่หยาดยังออกมาโพสต์ขอบคุณทุกข้อความที่เข้ามาแสดงความยินดีด้วย พร้อมกับโพสต์รูปน้องให้เห็นหน้ากันแบบชัดๆเลยล่ะค่ะ ยังไงทางรายการก็ขอให้คุณแม่หยาดแล้วก็น้องเมย่าแข็งแรง แล้วก็ขอให้น้องเมย่าเนี่ยเลี้ยงง่ายๆโตไวๆด้วยนะคะ มาต่อกันที่ละครเรื่องต่อไปกันบ้างดีกว่าค่ะ กับละครที่มีชื่อว่ารักวุ่นวายยายตัวป่วนมี always you เป็นยังไงไปดูกันค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นละครที่น่าดูอีกเรื่อง เพราะเป็นเรื่องแรกของหนุ่มเป้อารักษ์ที่มารับบทบาทเต็มตัวทางช่อง สาม และได้ร่วมงานกับฟางธนันทร รักวุ่นวายยายตัวป่วน Me Always You จัดเป็นซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้สัญชาติไทยเรื่องแรก ที่ถูกนำไปออกอากาศพร้อมกันกับประเทศจีน บนแพลตฟอร์มรายใหญ่ที่มีความนิยมสูงในประเทศจีนและประเทศไทย ถือเป็นการโกอินเตอร์เต็มตัวแบบไม่ต้องยั้งของซีรีส์น่ารักเรื่องนี้ติดตาม Me Always You รักวุ่นวายยายตัวป่วน ซีรีส์โรแมนติกคอมเมดี้เบาสมองทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาและวันเสาร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ค่ะ ยังไงก็ขอฝากติดตามผลงานของพระเอกนางเอกคู่นี้นะคะ กับรักวุ่นวายยายตัวป่วนกันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ STARNETWORK ค่ะ ที่เราได้รวบตึงทุกอย่างของโลกบันเทิงที่อยู่ในโลกออนไลน์ ให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันก่อนนอนค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วฝ้ายขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการนี้นะครับ และพบกันใหม่ในคืนวันอาทิตย์หน้า คืนนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ